การดำเนินงานโครงการขับเคลื่อนการเกษตรระดับหมู่บ้านสู่การผลิตสินค้าเกษตรมูลค่าสูง จังหวัดสุราษฎร์ธานี อำเภอเคียนซา มีพื้นที่ สามแสนหกหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยห้าสิบ ไร่ ครอบคลุมอาณาเขต ห้า ตำบล ห้าสิบสอง หมู่บ้าน คณะทำงานขับเคลื่อนงานด้านการเกษตรระดับอำเภอ คณะทำงานโครงการขับเคลื่อนการเกษตรระดับหมู่บ้าน สู่การผลิตสินค้าเกษตรมูลค่าสูงระดับอำเภอ ได้พิจารณาคัดเลือกบ้านห้วยลึก หมู่ที่ สิบเอ็ด ตำบลพ่วงพรหมคอน เป็นหมู่บ้านเป้าหมายที่มีศักยภาพและความพร้อมในด้านการขับเคลื่อนเป็นหมู่บ้านที่มีการผลิตสินค้าเกษตรมูลค่าสูงของจังหวัดสุราษฎร์ธานี บ้านห้วยลึกมีพื้นที่ หนึ่งหมื่นสองร้อยสอง ไร่ มีจำนวนครัวเรือนทั้งหมด สองร้อยยี่สิบ ครัวเรือน ประชากรทั้งสิ้น แปดร้อยสี่สิบเจ็ด คน เป็นครัวเรือนที่ประกอบอาชีพภาคการเกษตรจำนวน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ ครัวเรือน และสินค้าเกษตรที่สำคัญของหมู่บ้าน เช่น ยางพารา มีพื้นที่ สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบห้า ไร่ ผลผลิต ห้าแสนหกหมื่นหกพันห้าร้อย กิโลกรัมต่อไร่ต่อปี ปาล์มน้ำมัน พื้นที่ แปดร้อยห้าสิบเก้า ไร่ ผลผลิต สามล้านหกพัน กิโลกรัมต่อไร่ต่อปี ข้าวไร่ จำนวน สองร้อยเจ็ดสิบสอง ไร่ ผลผลิต เก้าหมื่นห้าพันสองร้อย กิโลกรัมต่อไร่ต่อปี ชนิดสินค้าเกษตรที่สำคัญ มีศักยภาพ เกษตรกรต้องการพัฒนาเป็นสินค้าเกษตรมูลค่าสูงของหมู่บ้าน คือข้าวไร่ ปัจจุบันมีการผลิตจำนวน สองร้อยเจ็ดสิบสอง ไร่ เกษตรกรมีการรวมกลุ่มเป็นกลุ่มวิสาหกิจชุมชนคนเกษตรบ้านห้วยลึก สมาชิก ยี่สิบสอง ราย เหตุผลในการคัดเลือกหมู่บ้านและชนิดสินค้าเกษตรมูลค่าสูง เนื่องจากบ้านห้วยลึกเป็นหมู่บ้านที่มีศักยภาพที่พร้อมในการพัฒนาและมีการรวมกลุ่มเป็นกลุ่มวิสาหกิจชุมชน มีจุดแข็งคือ ผู้นำชุมชนมีความเข้มแข็ง เป็นผู้นำที่ดี มีพื้นที่ดินอุดมสมบูรณ์ มีทรัพยากรธรรมชาติทางน้ำไหลผ่าน มีกลุ่มอาชีพ กลุ่มออมทรัพย์ และกองทุนหมู่บ้าน มีจุดอ่อนคือ ค่าครองชีพสูง ประชาชนมีหนี้สิน ขาดแคลนน้ำอุปโภคบริโภคในช่วงหน้าแล้ง และแหล่งน้ำธรรมชาติแห้งขอดในช่วงหน้าแล้ง อาสาสมัครเกษตรหมู่บ้านจำนวนหนึ่งราย คือ นางสาวิตรี ช่วยเกลี้ยง การจัดเวทีทบทวนแผนพัฒนาการเกษตรของหมู่บ้าน พบปัญหาหรือความต้องการด้านการเกษตรของหมู่บ้านที่ต้องได้รับการแก้ไขพัฒนาคือ หนึ่ง ปัญหาต้นทุนการผลิตสูง สอง ปัญหาการระบาดของโรคแมลงศัตรูพืช แผนงานโครงการด้านการเกษตรที่สำคัญของหมู่บ้าน และการสนับสนุนจากหน่วยงานต่างๆ คือ หนึ่ง การพัฒนาอาชีพเสริมรายได้ สอง ขยายผลการดำเนินวิถีชีวิตตามแนวเศรษฐกิจพอเพียงทุกครัวเรือน สาม ได้รับการสนับสนุนจากองค์การบริหารส่วนตำบลพ่วงพรหมคอน แนวคิดการเพิ่มมูลค่าสินค้าเกษตรที่เข้าร่วมโครงการของหมู่บ้านให้สูงขึ้นคือ การพัฒนาตามแนวทาง บี ซี จี โมเดล โดยมีแนวคิดในด้านระบบเศรษฐกิจชีวภาพ มุ่งเน้นการใช้ทรัพยากรชีวภาพอย่างคุ้มค่า เชื่อมโยงกับระบบเศรษฐกิจหมุนเวียนที่คำนึงถึงการนำวัสดุต่างๆ กลับมาใช้ประโยชน์ให้มากที่สุด และคำนึงถึงการแก้ไขปัญหามลพิษเพื่อลดผลกระทบต่อโลกอย่างยั่งยืน วิธีการเพิ่มมูลค่าชนิดสินค้าเกษตรมูลค่าสูงที่เข้าร่วมโครงการ โดยวางแผนพัฒนาตัวผลิตภัณฑ์ คือข้าวไร่ เน้นการต่อยอดและพัฒนาด้านการตลาด การนำเอาวัสดุเหลือใช้ เช่น ฟางข้าว แกลบ มาต่อยอดโดยทำเป็นปุ๋ยหมักและเพาะเห็ดฟาง การนำเอาวัสดุ เช่น รำ ปลายข้าว มาพัฒนาเป็นขนม ชา เป็นต้น รวมทั้งการพัฒนาสู่การท่องเที่ยวในอนาคตต่อไป และการพัฒนาภาคการผลิต เน้นการลดต้นทุนเพิ่มผลผลิต ผลที่คาดว่าจะเกิดขึ้นกับหมู่บ้านและสินค้าเกษตรมูลค่าสูง หลังจากเข้าร่วมโครงการขับเคลื่อนการเกษตรระดับหมู่บ้าน สู่การผลิตสินค้าเกษตรมูลค่าสูงของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ เช่น เกษตรกรในหมู่บ้านได้รับการพัฒนาตามแผนพัฒนาการเกษตรระดับหมู่บ้านจำนวน แปดสิบห้า ราย พื้นที่การผลิตภาคการเกษตรของหมู่บ้านเพิ่มขึ้น หนึ่งร้อย ไร่ ผลผลิตภาคการเกษตรของเกษตรกรที่เข้าร่วมโครงการเพิ่มขึ้น หนึ่งร้อย กิโลกรัมต่อไร่ ต้นทุนการผลิตภาคการเกษตรของครัวเรือนเกษตรกรในหมู่บ้านลดลงประมาณ ห้าร้อยห้าสิบ บาท รายได้ของครัวเรือนเกษตรกรที่เข้าร่วมโครงการเพิ่มขึ้นประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย บาทต่อครัวเรือน มูลค่าทางเศรษฐกิจของสินค้าเกษตรมูลค่าสูงเพิ่มขึ้นประมาณ ห้าสิบ บาทต่อชนิดสินค้า เกิดการจ้างงานในหมู่บ้าน สามสิบ ราย พัฒนาคุณภาพชีวิตของครัวเรือนภาคการเกษตรของหมู่บ้านให้ดีขึ้นจำนวน ห้าสิบ ครัวเรือน